ปฏิบัติการฟ้าแลบกลางดึกทหารพลราน35ซุ่มสกัดขบวนการค้ามนุษย์รวบ55ชีวิตคาป่าชายแดนแม่สอดเมื่อค่ำคืนวันที่17ตุลาคม2568เวลาประมาณ21นาฬิกาามกลางความมืดมิดของแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีความเคลื่อนไหวของขบวนการลักลอบนำพาบุคคลต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านวังแก้วตำบลแม่ปะซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสำคัญปฏิบัติการซุ่มสกัดจึงเริ่มขึ้นทันทีหน่วยได้จัดกํลังพลชุดลาดตระเวนฝีมือดีเคลื่อนที่ในความมืดอย่างเงียบกลิบ เพื่อเฝ้าตรวจเส้นทางเป้าหมายด้วยความมุ่งมั่นและความชำนาญในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ทหารพรานไม่นานนักความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยก็ปรากฏเจ้าหน้าที่ตรวจพบรถกระบะต้องสงสัยสามคันจอดซุ่มอยู่ในมุมมืด เมื่อเข้าปิดล้อมและแสดงตัวเข้าตรวจคน้นผลลัพธ์ที่พบก็น,น่าตกใจบริเวณหลังกระบะและพื้นที่ป่าละเมาะโดยรอบพบกลุ่มบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวนมากซุกซ่อนตัวอยู่อย่างอัดแน่นในความมืดรวมทั้งสิ้น55ชีวิตเป็นชาย31คนและหญิง24คนในสภาพอิดโรยนอกจากนี้ยังสามารถรวบตัวผู้นำพาสัญชาติไทยได้คาหนังคาเขา,ขา,ขาสองราย ชายสองคนพร้อมยึดรถยนต์ของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิดสามคันประกอบด้วยรถกระบะโตโยตา้ารีโวสีเทาทะเบียนบหนึ่งอ 1, ็ตากรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาวทะเบียนบห้าห้าอ็ตากและรถกระบะโตโยต้ารีโวสีเทาป้ายแดงทะเบียนบหนึ่งสามอ1 3x พิษณุโลก ปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนถึงการประสานงานที่ไร้รอยต่อโดยหน่วยได้ประสานกองร้อยทหารราบที่1411หน่วยเฉพาะกิดราชมนูและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากสาขาแม่สอดเข้ามาร่วมควบคุมตัวทั้งหมดเพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไป การจับกลุ่มครั้งใหญ่นี้ไม่เพียงแต่เป็นการหยุดยั้งขบวนการที่ไร้มนุษยธรรมแต่ยังเป็นการส่งเสียงชื่นชมเหล่าเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละทั 35, ้งทหารพรานที่35ชกรราชมนูและตมแม่สอดที่ยอมทำงานหนักตลอด24ชั่วโมงในพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ นี่คือคำเตือนที่ชัดเจนไปยังผู้ที่คิดจะทำผิดกฎหมายว่าตาข่ายของกฎหมายและดวงตาของเหล่าผู้พิทักษ์ชายแดนนั้นเฉียบคมสเสมอเพราะอิสรภาพที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องย่อมไม่ใช่อิสรภาพที่แท้จริงและมักจบลงด้วยการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมป้องกันและแก้ไขปัญหาบุคคลต่างด้าวและปัญหาการค้าม,มนุษย์ชกรราชมนูตมแม่สอด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35กองกำลังนเรศวรข่าวแม่สอดชายแดนตากจับต่างด้าว